ครับผมพรรคเพื่อไทยนะครับได้แจ้งความเอาผิดกับกกตนะครับโทษฐานที่ยื้อเวลาการเลือกตั้งแล้วก็เป็นการจงใจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับทำให้ไม่สามารถเปิดสภาได้พร้อมกันนี้ก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับว่ากกตนั้นรู้เห็นเป็นใจกับม็อบประชาธิปัตย์ครับ นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยพร้อมกับว่าที่ผู้สมัคร ยี่สิบแปด เขตภาคใต้ของพรรคเพื่อไทยเข้าแจ้งความต่อกองบังคับการปราบปรามให้เอาผิดต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในข้อหาร่วมกันจงใจไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ตามมาตรา ยี่สิบ และมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและสว โฆษกพรรคเพื่อไทยระบุว่าการที่กกต.เลื่อนวันเลือกตั้งทดแทนวันเลือกตั้งล่วงหน้าและทดแทนวันเลือกตั้งทั่วไปเป็นเดือนเมษายนและยังไม่มีมาตรการแก้ปัญหาให้ผู้สมัคร ยี่สิบแปด เขตใน แปด จังหวัดภาคใต้ถือว่ากกต.กำลังยื้อเวลา เจตนาจงใจไม่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้ได้สสครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ที่กำหนดให้เปิดสภาภายใน สามสิบ วัน ถือว่ากกต.กระทำการขัดต่อรัฐธรรมนูญทำให้ไม่มีรัฐบาลสร้างความเสียหายต่อการบริหารราชการแผ่นดิน
เมื่อเลื่อนวันเลือกตั้งไปนะครับเลื่อนวันลงคะแนนไปเป็น ยี่สิบ และก็ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยเห็นเลยว่าถึงจะมีการเลือกตั้งไปเนี่ยนะครับใน ยี่สิบเก้า เขต ของพรรคเพื่อไทยรวมทั้ง ยี่สิบแปด เขต แปด จังหวัดเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ เสียง การเปิดประชุมสภาหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยต้องมี การประชุม สภาใน สามสิบ วันซึ่งใน ยี่สิบแปด เขต แปด จังหวัดเนี่ยก็ทำให้ ไม่สามารถเปิดประชุมได้ อันนี้เห็นได้ชัดว่ากกตเนี่ยทำขัดรัฐธรรมนูญ รวมถึงขัดต่อพรบประกอบรัฐธรรมนูญนะครับในการที่จะจัดการเลือกตั้งและให้มีการประชุมสภาซึ่งเกิดความเสียหายต่อประชาชนประเทศชาติและก็ที่สำคัญผู้สมัครเองก็เสียหายพรรคก็เสียหายซึ่งวันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งนะครับที่เราจะดำเนินการเพื่อเอาผิดกับกกตทั้งห้าท่านวันนี้จึงมาร้องทุกข์ต่อกองปราบปรามนะครับ
โฆษกพรรคเพื่อไทยได้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่ากกต.กำลังสมคบกับพรรคประชาธิปัตย์และม็อบประชาธิปัตย์เพราะไม่เคยแจ้งความดำเนินคดีขัดขวางการเลือกตั้งมีแต่การอ้างว่ากำลังรวบรวมเอกสาร และหลังจากนี้ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยทั่วประเทศจะทยอยแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิดกกต.ทั้งห้าคนเช่นเดียวกัน